สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อลองเจาะลึกเพลง The Trouble Is ปัญหาของฉัน ของคุณ วิโอเลตวอเทีย กันนะคะ เพลงประกอบละครหนึ่งในร้อย
ครับผม เพลงนี้เนื้อเพลงจาก Official เอ็ม วี นี่คือเอ่อสื่ออารมณ์ได้แบบเข้มข้นมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือฟังแล้วรู้สึกถึงความโหยหา ความเปราะบาง แล้วก็เอ่อความไม่แน่ใจในความรักเนาะว่าเขาจะรักตอบไหม
ครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเนื้อเพลงมันสะท้อนมุมพวกนี้ออกมายังไงบ้าง แบบว่ามันบอกอะไรเกี่ยวกับความรู้สึกแบบนี้ได้บ้างนะครับ
ค่ะ เริ่มตรงความเปราะบางเลยไหมคะ ที่ร้องว่าใจมันก็ไวสั่นมันเปราะบางไปทั้งหัวใจ โอ้โห อันนี้คือแบบ
ชัดมากครับ ชัดมาก มันไม่ใช่แค่ว่าอ่อนไหวนะ แต่มันให้ภาพเหมือนเอ่อเหมือนแก้วบางๆเลย
ใช่ใช่ค่ะ ที่พร้อมจะแบบแตกได้ง่ายเลย
ครับ แล้วความเปราะบางตรงนี้แหละ มันเลยทำให้เอ่ออะไรๆรอบตัวมันกระตุ้นความคิดถึงไปหมด อย่างท่อนฟังเพลงรักก็คิดถึงเธอ
อ่าใช่เลยค่ะ
คือมันแสดงภาวะที่แบบความคิดถึงมันแทรกซึมอยู่ตลอดเวลา อืม จนแทบจะควบคุมไม่ได้เลย
ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นสำคัญของเพลงเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ประเด็นที่ว่าปัญหาของฉันก็คือเธอ อันนี้แบบอืมน่าสนใจมากค่ะ มันไม่ได้ชี้ไปที่เรื่องอื่นเลย แต่คือ
ตัวคนนั้นเลย
ตัวคนคนนั้นหรือความรู้สึกที่มีให้เขากลายเป็นปัญหาไปซะอย่างนั้นทำไมมองแบบนั้นได้คะ
เอ่อ นั่นแหละครับ คือแกนที่มันซับซ้อนของเพลงนี้เลย การมองว่าเธอคือปัญหาเนี่ย มันสะท้อนความรักที่มันเอ่อมันท่วมท้น
ท่วมท้นมาก
ครับ เกินกว่าที่ตัวเองจะควบคุมไหว อย่างท่อนเก็บเอาไว้ก็คงไม่ไหว เพราะใจมันรักเกิน มันไม่ใช่แค่รักธรรมดาธรรมดา
ๆ อืม
แต่มันล้นเอ่อมันกลายเป็นภาระในใจไปแล้ว จนรู้สึกว่าไอ้ความรู้สึกนี้แหละคือปัญหา
พอรู้สึกท่วมท้นขนาดนี้มันก็มาพร้อมกับความอยากรู้คำตอบแต่ก็กลัวๆด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
อย่างท่อน อยากรู้ใจเธอเพียงสักครั้ง รักกันบ้างไหม อย่าให้ฉันเพ้อรักไปข้างเดียว คืออยากรู้แต่ก็กลัวผิดหวัง
ถูกต้องครับ มันคือความขัดแย้งในใจที่แบบชัดเจนมากๆเลย คือรู้ตัวนะว่ารัก อย่างท่อนก็รู้อยู่แต่ไม่รู้จะทำไง
อือหือ
แต่กลับไม่รู้วิธีรับมือกับความรู้สึกตัวเองไงครับ ว่าจะจัดการกับความคิดถึงอย่างไร
เข้าใจเลยค่ะ
ภาวะแบบนี้มันคือ ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ร่วมของหลาย ๆ คนนะ ที่แบบตกหลุมรัก หรือหลงใครมาก ๆ จนควบคุมอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะ แล้วท่อนภาษาอังกฤษ I love you so the trouble is more than I can hold อันนี้คือแบบตอกย้ำเข้าไปอีกเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เหมือนการสรุปย้ำความรู้สึกทั้งหมดเลยว่า มันแบบ โอ้ มันหนัก มันเกินกว่าจะถือไว้คนเดียวจริง ๆ นะ
อืม หนักจริง ๆ ค่ะ
ครับ แต่มันก็เอ่อแม้จะรู้สึกว่ามันเป็นปัญหานะ แต่ลึกๆ แล้วเพลงมันก็ยังมีความหวังซ่อนอยู่เบา
อ๋อ จากท่อนเกือบท้ายๆใช่ไหมคะ หากใจเธอไม่มีใครให้ฉันเป็นคนรักได้ไหมเธอ
ครับผม
แม้จะฟังดูเปราะบางนะ แต่ก็แฝงความกล้าเอาไว้เหมือนกันนะ กล้าที่จะถามออกมา
ใช่ครับ มันคือการแสดงความปรารถนาครั้งสุดท้าย หลังจากที่แบบสับสนวุ่นวายใจมาทั้งหมด ก็ยังเลือกที่จะเออลองเสี่ยงดู
อืม
ซึ่งมันก็สะท้อนพลังของความรักนะ แม้ว่ามันจะทำให้เราทุกข์ ให้รู้สึกแย่แค่ไหนก็ตาม
สรุปก็คือเพลงนี้ฉายภาพความรักในมุมที่มันแบบมีพลังมากๆ จนครอบงำเราไปหมดเลยทำให้คนคนนั้นกลายเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างทั้งปัญหาทั้งความหวัง
ครับผม เป็นการถ่ายทอดความรู้สึกที่ซับซ้อนมาก ทั้งเปราะบาง สับสน แต่ก็ยังมีความกล้าอยู่
ค่ะ มันสะท้อนภาพความรู้สึกที่เอ่อทั้งสวยงามทั้งเจ็บปวดได้ในเวลาเดียวกันจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ คือภาวะที่ความรักมันกลายเป็นโจทย์ยากในใจ ว่าจะเก็บไว้ หรือจะเอ่อเสี่ยงเปิดเผยออกไปดี
น่าคิดต่อนะคะว่าจริง ๆ แล้วอะไรที่ทำให้ความรักที่ปกติเรามองว่าสวยงามเนี่ย มันถึงถูกรับรู้กลายเป็นปัญหาที่หนักอึ้งในใจได้ขนาดนั้น
อืม นั่นสินะครับ
แล้วทำไมประสบการณ์แบบนี้ถึงเชื่อมโยงกับผู้คนได้มากมายทั่วโลกเลย